เนื้อครีมไวท์เทนนิ่งไม่สวย เหลว ไม่เสถียรต้องทำยังไง สูตรครีมรักษาฝ้าสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่ลูกศิษย์ครูนกพัฒนาขึ้นมาค่ะ ค่อนข้างเลือกสารไวท์เทนนิ่งเกือบทุกกลไกเลยทีเดียว แล้วก็รักษาฝ้าได้เห็นผลนะคะ ซึ่งก็จัดสารไวท์เทนนิ่งได้ถึง 9 กลไกเลยนะคะ ใน 11 กลไก แต่ปัญหาที่เกิดในการใส่สารไวท์เทนนิ่งมากเกินไปเนี่ยก็จะทำให้สูตรของเนื้อครีมเนี่ยมีความเหลวตัวลงค่ะ จุดนี้เป็นจุดที่ค่อนข้างยากนะคะ ในการที่จะทำสูตรให้มันเสถียรขึ้น วันนี้ครูนกก็เลยมาแก้ปัญหาแล้วก็พัฒนาสูตรต่อให้กับลูกศิษย์นะคะ แล้วก็เอาแนวทางนี้นะคะมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วย เนื้อครีมที่เห็นนี้ก็จะเป็นเนื้อครีมที่ถูกพัฒนาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีความเด้งๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีความคงตัวอย่างมาก เนื้อไม่เหลวนะคะ ไม่ไหลออกจากกระปุกค่ะ ซึ่งครูนกพัฒนาโดยการใช้ co-emulsifier นะคะร่วมด้วยนั่นเอง co-emulsifier ตัวนี้นะคะครูนกใช้ Pro Polymer Gel Maker ค่ะ ซึ่งมี INCI name ที่เรียกว่า Acrylate slash C10-30 Alkyl Acrylate Crosspolymer ซึ่งสารตัวนี้นะคะเป็นสารที่สร้างเนื้อเจลแบบง่ายๆนะคะ แล้วก็มีการทนต่ออิเล็กโทรไลต์ได้ดีอีกด้วยค่ะ ซึ่งสารตัวนี้นะคะก็ถูกนำไปใช้ในแบรนด์ดังๆนะคะ อย่างเช่น Lancôme Shiseido Estée นะคะ เพื่อแก้ปัญหาสูตรครีมกลุ่มไวท์เทนนิ่งนี่แหละค่ะ ซึ่งก็จะทำให้สูตรของเรานะคะมีความเสถียรขึ้นนั่นเอง ลองเอาไปทำดูกันนะคะ และไปแก้ปัญหาของเนื้อครีมไม่สวยกันดูค่ะ โอเค บ๊ายบาย